ผมนี่เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวไม้กลองนะครับ ไม้กลองแบบสีนะครับผมนะตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบว่าชุบสีนะครับผมนี่เลยนะก็จะเป็นของยี่ห้อ overspeed นะครับผมนะนี่เลยนะก็จะมี2เบอร์นะครับผมนะไม้กลองรุ่นนี้นะครับ ก็สีม่วงสีชมพูสีแดงนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 5A นะครับผมนะส่วนสีเหลืองกับสีดำก็จะเป็นเบอร์ 5B นะครับผมนะนี่เลยนะครับก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับผมนะเอาไปตีฝึกซ้อมเล่นกันได้ไปตีกับพวกกองชุดกองกีฬาสีต่างๆนะครับผมนะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมนะก็จะมาเป็นคู่แบบนี้นะผมไม้กลองอย่างดีนะครับ คุณภาพดีเลยนะครับผมนะของยี่ห้อ overspeed นะครับผม นี่เลยนะครับก็เจ้าไม้กลองนะครับผมนะแบบสีนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคาคู่ละ150 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะก็ท่านไหนสนใจนะไม้กลองแบบสีแบบนี้นะครับผมนะเป็นคู่นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับ หรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้นะครับผมนะนี่เลยนะครับผมนะเป็นไม้กลองของยี่ห้อ overspeed นะครับผมนะอย่างดีเลยนะครับผม ก็ท่านไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ